เฮ้ยย่าลองเจอนี่ย่าดูหน่อยเป็นไง
ยินดีต้อนรับสู่ RoV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ฮ่า ฮ่า ไง ย่า ฮ่า ย่า ย่า
First blood.
ไม่มีชีวิตใดที่ไม่มีค่า
ป้อมเลนกลางของเรา
ฮ่า เฮ้ย ฮ่า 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 ฮ่า
Dragon and Slayer have appeared.
ศัตรูเลนกลางหายไปแล้ว
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิดสิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ ฮ่า
You have been defeated.
คุณ ลุยแล้วนะ อดีตเป็นเพียงความฝันพรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
An ally has been defeated.
ถอย ขอโทษด้วย
ย่า ฮ่า เฮ้ย
Slayer has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ช่วยดู อลิส
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
มานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
อยู่ด้วยกันก่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ลุยแล้วนะ ย่า ฮ่า ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิดสิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอย่า ฮ่า ฮ่า เฮ้ย เฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
อดีตเป็น เพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ อยู่ด้วยกันก่อน
An ally has been defeated.
ฮ่า ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
โจมตี สิว
Defeated
สวย
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
An enemy has been defeated.
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ข้างบนนี้ เฮ้ย
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
You have defeated an enemy.
ฮ่า ลุยแล้วนะ อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
Dragon has been defeated.
ดาบของฉันมันเปล่งประกาย ไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
An ally has been defeated. You have been defeated.
ถอย รีบไปกันป้อมก่อน
ย่า ฮ่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Have evolved.
Your tower has been destroyed.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An enemy has been defeated.
อยู่ด้วยกันก่อน
Your tower has been destroyed.
ย่า
Life's but a dream.
ฮ่า ลุยแล้วนะ
Dark Slayer has been defeated.
ไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
ถอย
Your team has destroyed a tower.
ไงดาวกระจายย่า
You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed. Double kill. Triple kill.
วอนหาเรื่องเองนะ
Enemy onslaught.
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมาทำให้รู้ว่าชีวิตมี
Shut down.
ย่า
Shut down.
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ถอย
ลุยแล้วนะ
Onslaught.
ถอย
Shut down.
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
อดีตเป็นเพียงความ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่
ถอย
อย่าเฮ้ย
You have defeated an enemy.
รวมตัว
ไร้ต้นกำเนิด
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ดาบของฉัน มันเปล่งประกาย
เคลียร์ creep เลนมังกรที
เฮ้ยเฮ้ยสักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ถอย
ฮ่าย่าฮ่า
An enemy has been defeated.
สวย
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
รู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Ultimate. Enemy double kill.
ขอโทษด้วย ขอโทษด้วย ใจเย็นๆ
ป้อมในของเรา
เราชนะได้นะ
ถูกโจมตี
ฮ่าเฮ้ยลุยแล้วนะสิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอเฮ้ย
โจมตี นาตยะ
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
An ally has been defeated. Enemy onslaught.
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
Infinite Slayer has been defeated.
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน ย่า ข้างบนนี้ เฮ้ย
Shut down. You have defeated an enemy.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ฮ่าอดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
Enemy double kill.
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
An enemy has been defeated.
Nice assist.
ป้อมฝ่ายเราแตกหมดแล้ว super creep จะถูก ปล่อยไปยังเลน
Your tower has been destroyed.
กลาง
ไร้ตัวตน ไร้ต้นกำเนิดเสร็จฉันละ ไง
Ultimate.
ฮ่า ไง ฮ่าลุยแล้วนะไง ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน ฮ่า ลุยแล้วนะ อดีตเป็นเพียงความฝัน
รวมตัว
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ อยู่ด้วยกันก่อน เฮ้ย ฮ่า ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
ช่วยด้วย
ลุยแล้วนะ ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Onslaught. Shut down. An
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
enemy ultimate.
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
Defeat.
เฮ้ยย่าลองเจอนี่ย่าดูหน่อยเป็นไง